ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommy Tee News นะคะที่มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเฮกับบัตรคนจนอีกรอบหนึ่งช่วงนี้บัตรคนจนเงินเข้ารัวๆนะคะไม่รู้เงินอะไรบ้างทั้งของบัตรคนจนด้วยแล้วก็ ทั้งของบัตรคนจนด้วยแล้วก็ของเราชนะด้วยนะคะเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเรามาเช็คกันเลยมีถึงสี่งวดเลยนะคะที่เงินเราชนะจะเข้าบัตรคนจนมีวันไหนบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยค่ะ สำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในเดือนมีนาคมหกสิบสี่นะคะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือตามเดิมพร้อมกับรับเงินจากโครงการเราชนะเพิ่มเติมด้วยแต่เงินส่วนไหนจะเข้าบัตรคนจนวันที่เท่าไหร่บ้างเรามาเปิดปฏิทินเช็ควันเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันดีกว่านะคะในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะโดยผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนแหละนะคะจะได้รับการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากร้านค้าธงฟ้าจำนวนห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสามเดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมหกสิบสี่นะคะซึ่งอันนี้จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะต่อมาค่าโดยสารรถสาธารณะนะคะก็จะมีค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้าห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะค่าโดยสารรถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือนค่าโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนเช่นกัน มาถึงงวดที่สองนะคะวันที่ห้ามีนาคมเงินอะไรเข้าบ้างคะ ก็จะมีวงเงินช่วยเหลือจากโครงการเราชนะงวดที่ห้านะคะโดยผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินก็คือผู้คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละนะคะ โดยกลุ่มที่เป็นกลุ่มปกติเนี่ยนะจะได้รับเงินแปดร้อยบาทต่อเดือนและได้รับเงินจากเราชนะไปอีกงวดละหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สำหรับกลุ่มปกติที่ได้รับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนนะคะก็จะได้รับเงินจากเราชนะงวดละเจ็ดร้อยบาทนะคะโดยเงินจำนวนนี้ก็จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ต้องใช้ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเราชนะร้านธงฟ้านะคะโดยสามารถใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสิบสี่ ต่อมางวดที่สามค่ะวันที่สิบสองมีนาคมหกสิบสี่นะคะก็จะได้รับเงินเราชนะไปอีกงวดที่หกเช่นเดียวกันนะคะโดยการใช้จ่ายก็เหมือนกันเลยนะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดใดๆได้ต้องใช้ผ่านร้านค้าเหมือนกันนะคะและงวดที่สี่ค่ะวันที่สิบแปดมีนาคมหกสิบสี่นะคะจะได้ค่าไฟฟ้าไม่เกินสอง ร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อจะได้ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ เป็นการต่ออายุจากมาตรการเดิมค่ะ โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงกันยายน หกสี่กรณีที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยนะคะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือนก็ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการปัจจุบัน แต่ถ้าใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยนะคะ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน สองร้อยสามสิบ บาท หากใช้เกินวงเงินก็ต้องเป็นผู้จ่ายเองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนเช่นกัน แต่ถ้าใครใช้เกินนะคะ ก็จ่ายเองเพิ่มเติมไปนะคะ ต่อมาในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ นะคะ ก็จะมีเงินเราชนะเข้าอีกเป็นงวดที่ เจ็ด นะคะ ซึ่งก็จะเข้าเหมือนเดิมนะคะ ก็คือกลุ่มมันจะมีกลุ่มที่ได้ แปดร้อย และกลุ่มที่ได้ เจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ นะคะ วงเงินช่วยเหลือจากเราชนะนะคะ งวดที่ แปด ก็จะเข้าอีกเหมือนกันนะคะ และถ้าหากใครเป็นผู้พิการก็จะได้เงินช่วยเหลือผู้พิการไปด้วย แปดร้อย บาทต่อเดือนไปเลยนะคะ นี่ก็คือปฏิทินที่บัตรคนจนจะได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคิดเฉพาะของเราชนะก็จะได้ถึง สี่ งวดด้วยกันเลยในเดือนนี้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ